ไม่ติดเข้ามา
ฮัลโหลฮัลโหลเจอะไรนะ
JBJJBF
J B J J B F
เออ
กดโลด
เห็นไหม ความรู้สึกผมมันไม่ผิดเพี้ยนอยู่แล้วว่าคุณเบิร์ตต้องเป็นแน่นอน
เมื่อกี้ฉันไปกดโหวตตัวเอง
เออผิดที่คุณไปกดโหวตเองเว้ยเอาจริงๆคุณอาจจะไม่หลุดหรอกถ้าคุณโหวตผมว่าผมหลุดแน่นอน
ก็ทำไมก็ฉันอยากบินก็เลยไม่อยากเล่นเป็นผีอ่ะ โดนเกมแม่งเลย
จริงๆแม่งเลย
ปาดให้เห็นต่อหน้าก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
อุตส่าห์ไว้ใจเพราะว่าเป็นผู้หญิงนะเนี่ยคุณแบ๊ก
เอามันออกไป
เอาใครออกเดี๋ยวเอาใครออก
เอาชมพูออกไปเอาม่วงออกไป
ไม่อยู่สีม่วงอ่ะ
ทำไมไม่หมดสีม่วงกัน
เกือบไปแล้วไปล่ะ แต่ละคนใจร้ายกันที่ผายเลย เห็นไหมท่านผู้ชมทุกคนเขาอยากเอาผมออก
ไม่
ความรู้สึกผมมันสุดยอดจริง
ทำไม
ไปกดโหวตใคร
ตอนเว็บแรก
อ๋อ คุณเบิร์ตต้องโทษเพื่อนตัวเองนะเพราะว่าเขาก็โหวตคุณเหมือนกันผมมั่นใจ
ไม่ใช่
แม่มายืนรอแบบนี้เขาได้ดับบ้างเหอะ
เออใครไปยืนรอวะ ถ้าฆาตกรไปฆ่าที่ห้องไฟผมจะไม่สนใจนะครับ ฆ่าได้เลย
รู้ว่าอยู่ reactor มันไกลอ่ะ
<laughs>
สีดำจะฟาดผม
ท่านผู้ชมคิดว่ารอบนี้ใครเป็นครับ ผมกลัวผมจะโดน <laughs> เอาลิ้นมาแทงตาฉันสิ อยู่ไหนวะ เอาลิ้นมาแทงตาฉันเลย เอาสิ หักคอฉันเลยสิ หักคอฉันเลย ไม่ผมยังไม่จัดนะสีเขียวเข้ม เฮ้ย ไอ้สองคนนี้มาจากไหนอ่ะเฮ้ย น่าสงสัยจริงเลย ขอดูกันนะทุกคน ผมสงสัยเขามากๆไม่มี เอา ให้กูออกเลยเหรอ ยืนทำอะไรวะน่ะ
ว่า
ไปยืนทำอะไรวะสีดำนะ
ก่อนคอมมูดับใครอยู่ไหนกันบ้างอ่ะสี
ก่อนคอมมูดับสีม่วงอยู่ห้องไฟ
ผมก็อยู่ห้องไฟครับ ตรงทางเชื่อมที่จะลงมาห้อง O2 ครับ
ผมเห็นสีดำกับสีอะไรลงมาไม่รู้จำไม่ได้แหละ สีดำกับสีส้ม
สีส้มครับ
ใช่ใช่
ส้มกับดำอยู่ด้วยกันใช่ไหมก่อน commu ดับ
ไม่ครับคือกำลังเปิดประตูมาใช่ครับ
ตายตอน commu ดับ
แล้วผมกำลังเดินมาผมก็เห็นสีส้มพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ดำมาจากไหนอ่ะดำมาจากไหน
ดำมาจากข้างบน
ดำ
ดำมาจากข้างบน
เดี๋ยวน้ำตาลตัดเองเดี๋ยวน้ำตาลตัดเอง อยากรู้ว่า AB อยู่ไหนกัน
บีอยู่ขวา
อยู่ขวาใช่มันศพมันอยู่ตรงไหนนะ
ยังไม่บอกกำลังถามอยู่เนี่ย
ถ้างั้น จะพูดอย่างนี้ดำอ่ะอยู่ห้องกล้อง สีส้มอ่ะน่าจะเข้ามาห้องกล้องแล้วลงไปข้างล่าง ส่วนสีเขียวสีม่วงสีชมพูอ่ะอยู่ O2 แล้วคุณเบิร์ตอ่ะผมไม่แน่ใจนะว่ามาจากไหนถึงเข้า O2 อ่ะ
เมื่อกี้แก้ reactor ขวาก่อนที่จะไปเจอสีส้มกับสีดำบน med bay อ่ะ ไอ้สีส้มกับอีกคนหนึ่งอ่ะใครไม่รู้
สีส้มกับสีอะไรสีดำหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าตรง med bay ไม่แน่ใจ
ตรง med bay อ่ะอ๋อ med bay หูยเขาเดินไปถึงกันแล้วเหรอ
ตอน reactor จะเสร็จแล้วนะ
อ๋อตอน reactor เสร็จ
เขาออกมาจากจืดกัน สีดำมาจากไหนอ่ะก่อนที่มาเจอสีส้ม
หมายถึงตอนแรกเลยเหรอ
ก่อน commu ดับอ่ะก่อนที่จะมาเจอสีส้มอ่ะไปไหนมา
อ๋อผมอยู่แถวๆกลางๆอะไรเงี้ย
แล้วสีส้มมาจากไหนอ่ะ
ก็เดินไอ้นี่จากตรงกลางแล้วเข้าห้องไฟแล้วก็พัทลุตรงสามแยกห้องกล้องแล้วผมก็เดินลงมา
ทะลุหลุมหรือเปล่า
ก่อนหน้านั้นไปไหนมา
ทะลุหลุมหรือเปล่า
ก่อนหน้านั้นไปไหนมา
เพราะผมกำลังไอ้นี่อยู่กำลังจะปลดล็อกประตูแล้วก็เจอสีดำกำลังเดินตามผมมา
แล้วก่อนหน้านั้นไปไหนมา
ก่อนหน้านั้น
ไม่มีใครสงสัยผมเลยว่ะท่านผู้ชม
ฮะ
นะวะ
ก่อนหน้านั้นไปไหนมาก่อนมาเจอ
ก่อนหน้านั้นไปไหนมา
ผมก็เดินล็อกขึ้นมาเนี่ยจะมาห้องไฟ ก็จากออฟฟิศอะก็เดินขึ้นมาเลย
จากออฟฟิศแล้วไปไหนต่อ
จากออฟฟิศเดินขึ้นมาจะไปห้องไฟ แล้วก็มาอยู่สามแยกแล้วผมก็เดินลงมาเพื่อจะมาเปิดประตูเพราะประตูมันถูกล็อก
ม่วงอ่ะม่วงเช็คชีพจรอยู่
แต่สีดำอ่ะสีดำเป็นพยานให้ผมได้เพราะสีดำอ่ะตอนนั้นอ่ะ มันมีคนดูกล้องอยู่
ใช่ใช่มีคนดูกล้อง
เราจะบอกว่าศพอะอยู่ dropship แล้วก่อนหน้านั้นอะเราเห็นตรง med bay เราเห็นสีส้มกับสีเขียวอ่อนเดินมาด้วยกันที่เราบอกที่เราจำไม่ได้เมื่อกี้เราแค่บอก เราแค่หลอกเฉยๆแล้วเราก็เลยไปถามสีส้มว่าก่อนที่จะแยกกับสีเขียวอ่อนก่อนที่จะมาห้องไปไหนมา
ผมใส่สีส้ม
เจอเขาก่อนเขาตรงไอ้นี่ไงตรงห้องจืดขวาบนอ่ะเขามากับสีเขียวอ่อน
อ๋อมูมินเหรอมูมินตอนแรกผมเดินสวนกับมูมินมูมินเดินกับสีส้ม
ใช่แล้วผมก็เดินแยกไอ้นี่มูมินมา
น่าจะ
ผมเจอกับ A แล้วก็
เดินออกไป
ผมไม่ค่อยชอบเขาเลยว่ะผมบ่นเคยเลยกัน
ตัวสีส้มอ่ะแต่
เพราะว่าสีส้มอยู่กับเขาน่าจะเป็นคนสุดท้ายปะอยู่
แต่เมื่อกี้ผมเช็คชีพจรอยู่นะ
ทำไมผมรู้สึกว่าเป็น AB อ่ะ
เอบี
ใครรู้สึกเหรอคนไหน
ไอ้
เมฆเหรอ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
ปาดหน้าให้
ผมเช็คชีพจรอยู่นะ เช็คชีพจรตัวเองอ่ะดูว่าตัวเองตายยัง
เดี๋ยวรู้เลย
เช็คที่มือขวาซะด้วยสิ
สีม่วงมาอยู่กับผมเถอะ
ไม่ผมไม่อยากอยู่กับใครไม่ต้องมาอยู่กับผม เดี๋ยวคุณจะฆ่า
ตบโต๊ะให้เลยเอาปะ
อ่ะ ไม่ดีไหมอะ AB
จะได้ทำ quest สะดวก
AB จะทำผมอีกแล้วเหรอ นี่ผมเป็นนักสืบที่ดีนะนักสืบที่ผู้ที่ไม่ดูตัวแอดมินอย่างเอาเลยว่ะท่านผู้ชม ผมคิดว่าสีส้มน่ะชัวร์นะ เพราะว่าเห็นทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย หรือไม่ก็สีดำสีดำก็เป็นไปได้เพราะเดินมาจากข้างบนเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าสีดำอยู่ห้องกล้อง หรือว่า ฆ่าฉันสิ แทงตาฉันเลย สีน้ำตาลตายว่ะทุกคน ตายอยู่ไหนวะ ผมคิดว่าบนขวานะ เมื่อกี้สีอะไรนะสีชมพูเปล่าวะ คอมมูดูตัดไหม ไม่มีว่ะ ล่างขวาเหรอ จะต้องหาให้เจอ ล่างขวาล่างขวาไม่มี A อยู่กับ B ผมว่าแล้วผมพยายามหาศพสีน้ำตาลอยู่ ก็ มันตายไปก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ตายก็ดีเหมือนกัน
ใช่
ใครไปปาดละเอปาดปะเอ
ใช่เอเป็นคนปาดเอง
บีว่าบีไปปาดเหมือนกันนะเมื่อกี้งง
สีชมพูเจอศพที่ไหนครับ
ห้องกล้อง
ห้องกล้อง ผมตอนนี้นะผมสงสัย เธอสีเขียวเข้ม
คะ
อยู่ไหนครับ ปัจจุบันอยู่ไหนครับคนสวย
เรา ตอนแรกเรา สีน้ำตาลนี่คือเขาเป็นคนดูกล้องใช่ปะ งั้นเขาก็เป็นพยานให้เราไม่ได้สิ เราไปดูที่พจรแล้วตอนนั้นสีน้ำตาลยังไม่ตายแล้วเสร็จแล้วก็มาดูตัวแอดมิน สีชมพูเห็นเราอยู่แล้วเสร็จแล้วคอมมูมันก็ดับแล้วก็ไปแก้คอมมูตอนนี้ก็เราจะไปเช็คห้องกล้องอยู่หน้าห้องไฟแล้ว
มันจะเป็นไปได้
สีดำอยู่ไหนคะ
สีดำอ๋อตอนนี้สีดำอยู่สีชมพู
อยู่ตลอดเลยเหรอ
ไม่เมื่อกี้เพิ่งเจอสีชมพูตอนแรกอยู่ด้านล่าง
เอาง่าย
ล่างซ้าย
เอาง่ายสีดำโดดท่อลงมาต้นไม้
อ้าว งั้นหมดเลยละกันไม่ค่อยชอบด้วย
สีดำโดดท่อ
ไม่ได้โดดเลยดิ
นี่ไม่ได้โดดจริงหรือเปล่า
จริง
เมื่อกี้จะมาเดินกับกูจะฆ่ากูหรือเปล่านะ
ไม่
จะซื้อใจเหรอ ถ้าไม่ใช่อ่ะ มันจะไม่ใช่ได้ยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ส้ม
สีม่วง
ฮะ
ใช่ดำใช่ส้ม
ไม่ใช่ได้ยังไงวะ
ไม่นุกเลยอ่ะ
แล้วไปโดดท่อให้เขาทูทำไมวะ impostor
ไม่นุกเลยอ่ะ